สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ EP 2 ต่อเลยนะคะ หลังจากปู่ตงโดนจับไป ท่านย่าจึงเรียกทุกคนมาประชุม โดยท่านย่าพยายามโน้มน้าวให้ท่านพ่อช่วยเหลือท่านปู่ตง โดยอ้างเหตุผลต่างๆนานา ท่านพ่อจึงบอกว่าเป็นข้อหาหนักท่านไม่สามารถช่วยได้ ท่านย่าจึงตัดพ้อกับท่านพ่อว่า ท่านพ่อช่วยเหลือเพียงครอบครัวของท่านแม่ แต่พอเป็นครอบครัวท่านย่าท่านพ่อกลับไม่ช่วย ท่านอาสะใภ้ก็ผสมโรงกับท่านย่าไปด้วย ท่านย่าก็ยังเกลี้ยกล่อมท่านพ่อไม่สำเร็จ พอออกมาจากห้อง อาสะใภ้พูดกับท่านพ่อท่านแม่ว่า ให้ท่านทั้งสองไปพักที่เรือนหนอนรองก่อน เพราะน่าจะสะดวกสบายกว่า ท่านพ่อจึงบอกว่าสะดวกสบายอย่างไรอยู่ตั้งไกล นางจึงบอกว่ายังไม่ได้จัดเตรียมเรือนใหญ่ เพราะทั้งสองมากระทันหัน อีกอย่างท่านทั้งสองจะได้อยู่รวมกับลูกสาวที่ไม่ได้เจอกันนานด้วย ท่านแม่เดินมามองท่านอาสะใภ้แล้วก็เดินออกไป กลับมาที่ห้องนางเอก นางใช้ผงขาวทาไปที่ริมฝีปาก ทำให้ริมฝีปากซีดเหมือนคนป่วย ระหว่างนั้นมีคนเดินเข้ามาในห้อง นางจึงรีบนอนลงไปที่เตียง เป็นท่านพ่อกับท่านแม่ซึ่งมาเยี่ยมนางในห้อง ท่านพ่อเห็นริมฝีปากซีดของนาง จึงบอกว่านางน่าจะอาการหนัก เพราะริมฝีปากซีดไม่มีเลือดเลย ท่านแม่ก็มองไปที่ริมฝีปากอย่างสงสัย หลังจากนั้นชิงชงได้มาตามท่านทั้งสอง บอกว่าเหรียญฟางมาแล้ว ท่านทั้งสองจึงซักถามว่ามีเหตุอันใดทำให้ลูกสาวของท่านโดนไล่ไปอยู่นอกเมือง เหลียนฟางจึงเล่าว่า ท่านอาสะใภ้นำหลานชายมาเลี้ยง คุณหนูสี่หวังดี จึงเอาน้ำผึ้งไปให้หลานชายของท่าน แต่พอหลังจากเปิดฝาขวด กลับมีผึ้งป่าจำนวนมาก มาต่อยที่หัวของหลานท่าน คุณหนูสี่เลยโดนลงโทษ ให้ไปสำนึกผิดที่นอกเมือง ท่านแม่จึงถามว่าใครเป็นคนเปิดขวดฝาน้ำผึ้ง เหลียงฟางจึงตอบว่าเป็นคุณหนูสี่ ท่านแม่จึงบอกว่าเหตุอันใดจึงไปเปิดขวดน้ำผึ้งที่ในสวน ทำไมไม่เปิดที่ห้อง ระหว่างนั้นคุณหนูสี่แอบฟังเหตุการณ์ทั้งหมด ท่านแม่จึงบอกกับท่านพ่อว่า ลูกสาวของท่านที่เป็นลมเมื่อกลางวันคือนางกินอิ่มมาก จึงทำให้เป็นลม เหลียนฟางจึงรีบแก้ตัวให้ว่า ตอนอยู่นอกเมือง นางไม่ได้กินอิ่มอย่างนี้มานาน อยู่อย่างอดๆอยากๆ พอวันนี้มีคนนำอาหารมาให้ นางจึงกินอย่างเต็มที่ เพราะกลัวว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้กินแบบนี้อีก นางเอกของเราซึ่งแอบฟังอยู่ จึงรู้สึกว่าแม่ของนางไม่ได้คิดจะปกป้องนางเลย คิดแต่จะสั่งสอนนางอย่างเดียว นางจึงคิดว่าจะต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น กลับมาที่จวนของพระเอก นางเอกได้ส่งของมาให้พระเอก สิ่งที่นางส่งมาให้นั้น เป็นห่อผ้าซึ่งมีฟางและมีเศษผ้าอยู่ในนั้น พระเอกจึงคิดว่านางกำลังบอกอะไรบางอย่างอยู่ ฟางคือกองฟางที่ท่านสั่งเผาในวันนั้น เศษผ้าน่าจะเกี่ยวกับร้านผ้า เขาจึงไปร้านผ้าของท่านปู่ตง จึงพบกับสมุดบัญชีที่มีความผิดปกติ พระเอกจึงคิดว่านางเอกต้องมีแผนการอะไรบางอย่างอยู่
กลับมาที่นางเอกของเรา เหลียนฟางนำยามาให้นางดื่ม บอกว่าท่านพ่อของนางไปขอมาจากหมอในวังเป็นยาที่ดีที่สุด นางอิดออดที่จะไม่กินแถมจะให้เหลียนฟางกินแทนนางอีกด้วย แต่ท่านพ่อกับท่านแม่ของนางก็เดินเข้ามาพอดี นางจึงแกล้งหลับ และท่านทั้งสองจึงปลุกนางขึ้นมากินยา
นางจึงบอกว่ายานี้ขมมากนางกินไม่ได้ ท่านพ่อของนางจึงจะเติมน้ำแกงหรือน้ำเชื่อมไปให้ ท่านแม่จึงบอกว่าอย่าเติมอะไรส่งเดชลงไปในยา เพราะยาขมเป็นยาที่ดีที่สุด ท่านพ่อจึงบอกให้นางดื่มตามที่ท่านแม่ท่านสั่ง
ระหว่างที่นางกินยานางก็ทำท่าผะอืดผะอม ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงท่านย่าเอะอะโวยวาย ท่านแม่จึงบอกให้ท่านพ่อไปดูท่านย่าน่าจะอาละวาดแล้ว ท่านย่ากำลังจะกระโดดลงไปในบ่อน้ำ ซึ่งท่านพ่อก็บอกว่าบ่อน้ำมันเล็กเกินไป ท่านแม่จะกระโดดลงไปได้หรอ ท่านย่าก็บอกว่าลงไปไม่ได้เพราะมันเล็กเกินไป ข้าจะกระโดดชนกำแพงดีกว่า ท่านย่าเตรียมกับท่านอาสะใภ้ว่าให้คอยจับข้าไว้ดีๆนะ ข้าจะกระโดดชนกำแพง แต่แล้วอาสะใภ้ก็จับชายเสื้อท่านย่าไม่อยู่หัวชนกำแพงเข้าไปจริงๆ
ท่านพ่อก็เล่นละครชุดใหญ่บอกว่าข้าเป็นคนอกตัญญูไม่สามารถช่วยท่านแม่ได้ ระหว่างนั้นนางเอกก็มาแอบดูเหตุการณ์ทั้งหมด ท่านย่าก็เปลี่ยนแผนโดยบอกว่าจะไปฟ้องกับฮ่องเต้เรื่องท่านพ่ออกตัญญู ท่านย่าบอกว่าฮ่องเต้องค์นี้ท่านไม่ชอบเรื่องการอกตัญญู ถ้าขุนนางคนไหนมีเรื่องแบบนี้อาจจะถูกโบยหรือปลดออกจากตำแหน่งก็ได้ ซึ่งท่านแม่ก็เสริมว่าเรื่องการถูกโบยหรือปลดตำแหน่งเป็นเรื่องเล็ก แต่หากโดนเนรเทศหรือประหารชีวิตล่ะ ใครจะรับผิดชอบ ท่านย่าจึงบอกว่าข้าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย ไม่เห็นมีใครบอกข้าเลย ระหว่างนั้นท่านแม่แอบเห็นคุณหนูสี่แอบดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่จึงเข้ามาหานาง นางจึงแกล้งไอทีๆ ท่านแม่จึงบอกนางว่าลมแรงเข้าไปข้างในเถอะ กลับมาที่ท่านปู่ตง โดนสอบสวนจากพระเอกอย่างหนักจนสุดท้ายจึงรับสารภาพ ท่านพ่อของท่านแม่จึงปรึกษากันว่าจะทำยังไงให้ท่านย่ารู้ว่าสิ่งที่ท่านปู่ตงทำนั้นเป็นเรื่องร้ายแรงที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ ท่านทั้งสองจึงคิดถึงเพื่อนท่านย่าหนึ่งคน เมื่อท่านย่ากับเพื่อนพบกัน ต่างร้องห่มร้องไห้ นางเล่าว่าท่านพ่อเคยไปช่วยเหลือนาง ซึ่งโจรกำลังจะเอาดาบฟันมาที่นาง แต่ท่านพ่อนำหอกมาขวางไว้ แต่หอกนั้นไม่ได้คุณภาพ โดนดาบของโจรฟันจนหัก ท่านพ่อจึงพยายามแย่งดาบมาจากโจรเพื่อมาต่อสู้ จนสุดท้ายท่านพ่อได้รับบาดเจ็บมีแผลเต็มตามตัว ท่านย่าจึงรีบวิ่งไปดูท่านพ่อ พยายามเปิดเสื้อเพื่อขอดูแผล จนมาเห็นแผลที่แขน แผลมีจำนวนเยอะมาก เพื่อนของท่านย่าจึงบอกว่า อาวุธของทหารเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่กลับถูกเปลี่ยนเอาของดีไปขาย และเปลี่ยนเอาของปลอมมาให้ทหารใช้ แล้วชีวิตทหารจะเหลืออะไร
ท่านย่าได้ฟังเหตุการณ์ที่เพื่อนของท่านเล่ามาทั้งหมด จึงรู้ว่าสิ่งที่ท่านปู่ตงทำนั้นมันร้ายแรงมาก
ท่านพ่อจึงเล่นละครต่อ
บอกว่าถ้าท่านแม่ไม่สบายใจข้าจะไปรับผิดแทนท่านปู่ตงเอง และทรัพย์สมบัติของตระกูลเฉิงทั้งหมดจะโดนยึด
ระหว่างนั้นน้องสะใภ้ของท่านย่าก็เข้ามาพอดี ได้ยินที่ท่านพ่อพูดจึงบอกว่า บอกเป็นความคิดที่ดี ให้ท่านพ่อรีบไปมอบตัวเลย ยังไงท่านพ่อเป็นข้าราชการขุนนาง คงโดนลงโทษไม่เท่าไหร่ ท่านย่าจึงตบหน้าไปที่น้องสะใภ้ บอกว่าเจ้าเป็นคนทำลายตระกูลเฉิง เมื่อวานปล่องไฟไม่มีควัน ข้าจึงขอคำแนะนำจากเทพยดา ท่านบอกว่าข้าจะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจจากญาติพี่น้อง นั่นคือเจ้านั่นเอง และท่านย่าก็ไล่นางออกไป ระหว่างมื้อเย็น ทุกคนกำลังรอท่านย่าลงมากินข้าว แต่นางเอกของเราเกิดหิวขึ้นมา จึงกำลังไปหยิบอาหาร ท่านแม่ของนางจึงดุนางบอกให้รอท่านย่าลงมาก่อน ชิงชงจึงบอกว่าท่านย่าไม่ยอมลงมาและไม่ทานข้าวมาทั้งวัน ท่านพ่อจึงไปหาท่านย่าในห้อง ท่านย่าจึงตัดพ้อน้อยใจ บอกว่าท่านมีลูกชายอยู่สองคน หลังจากแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วก็ไม่สนใจแม่อีกเลย ท่านพ่อจึงแหย่ไปว่า ท่านย่าอิจฉาที่ลูกๆมีคู่ใช่ไหม ท่านพ่ออนุญาตให้ท่านย่าไปแต่งงานใหม่ หากมีลูกสาวหรือลูกชายจะรักให้เหมือนพ่อเดียวกัน ท่านย่าจึงเอาไม้ไล่ตีท่านพ่อ ท่านย่าคงหายเครียดแล้วแหละ นางเอกก็เฝ้ามองอยู่ แล้วบอกว่าคนที่ฉลาดที่สุดคือท่านแม่ ที่ใช้ท่านพ่อไปต่อสู้แทนท่านแม่ ท่านแม่ได้ยินสิ่งที่นางพูด ก็ว่านางว่าแอบฟังผู้ใหญ่แล้วยังมาว่าผู้ใหญ่ลับหลังอีก ท่านแม่จึงเอาไม้บรรทัดตีไปที่มือนางเพื่อลงโทษ หลังจากที่ท่านแม่ออกไป นางเอกเข้าใจว่าท่านแม่ถือไม้บรรทัดเพื่อมาจะตีนางโดยเฉพาะ แต่ชิงชงบอกว่า ท่านแม่รักนาง ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น ท่านแม่จึงเล่าให้ท่านพ่อฟังว่า ปล่องไฟที่ไม่มีควันเพราะนางเอกแอบเปลี่ยนทิศทางของปล่องไฟนั่นเอง เดี๋ยวพบกันใหม่ที่ EP 3 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ